สวัสดีค่ะ ร้าน Jeabjiji Shop เราทำคลิปวิดีโอมาสอนวิธีดูสินค้าในกลุ่มนะคะ เมื่อตัวแทนเข้ามาในกลุ่ม Open Chat ของเราแล้ว ให้เข้าไปที่ขีด 3 ขีดด้านขวาบนค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปที่โน้ต แล้วก็ไปที่โน้ตสำคัญค่ะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็เลื่อนลงไปนะคะ เลื่อนลงไปดู จะมีตุ๊กตาเด็กผู้หญิงนะคะ ร้าน Jeabjiji จำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ดราคาโรงงานนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ดูเพิ่มเติม จะเห็นหมวดหมู่ที่ร้านเราจำแนกไว้นะคะ มีเยอะแยะค่ะ มีตามนี้นะคะ หมวดหมู่เราแยกไว้ให้แล้ว ถ้าตัวแทนสนใจเข้าไปเลือกดูกดที่ปุ่มนะคะ ปุ่มไอตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะ สมมุติว่าสนใจเสื้อผ้าเด็กหญิง กดเข้าไปค่ะ ก็จะเห็นสินค้าเยอะแยะ และเราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าสินค้าชิ้นนั้นมีเก็บปลายทางหรือเปล่า กดเข้าไปดูค่ะ ดูเพิ่มเติม หัวข้อจะมีบอกนะคะ ถ้าอันไหนไม่มีบอกว่ามีปลายทางก็คือไม่มีเก็บปลายทางนะคะ เป็นตัวนี้จะมีปลายทางค่ะ แล้วก็แยกหมวดหมู่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้ขอจบคลิปการดูสินค้าของร้าน Jeabjiji Shop ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะคะ